ข้าพเจ้ากัลยาณมิตร เขาก็บอกชื่อมาเป็นชาวพุทธลาว ข้าพเจ้า สามีและลูกทั้งครอบครัวเป็นครอบครัวธรรมกาย มาสร้างบุญศูนย์ปฏิบัติธรรมวอชิงตันซีแอตเทิลประมาณ4 ปีกว่า ทำบุญทุกบุญของที่วัดและเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันด้วยเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าไปทำบุญที่ศูนย์เป็นประจำจนเพื่อนๆชาวลาวบอกว่าทำไมถึงมาแต่วัดไทย วัดลาวก็ต้องไปด้วยนะลูกนะ เราหอบหิ้วพระพุทธศาสนามาแล้วก็ต้องไปช่วยกันอุปถัมภ์ เมื่อวันพุธที่ 21 พฤษภาคม ข้าพเจ้าได้รับโทรศัพท์จากชาวลาวชื่อเกตมณี ไซบันหา เพื่อนของลูกสาวข้าพเจ้า ซึ่งเคารพข้าพเจ้าเหมือนแม่ บอกว่าลูกชายคนโตของเธอ ชื่อแพทริกไซบันหา จมน้ำที่เลควอชิงตัน
โอ้
ทะเลสาบประจำเมืองซีแอตเทิล
ครับ
อยากให้ข้าพเจ้าช่วยเพราะเห็นว่าเป็นคนใจบุญ วันนั้นหน่วยกู้ภัยของเมืองซีแอตเทิลได้รับแจ้งว่ามีเด็กตกน้ำ หลังจากที่ช่วยขึ้นมาแล้วเด็กไม่หายใจ หัวใจก็หยุดเต้น ทางแพทย์ทำการช่วยหายใจและพยายามปั๊มหัวใจให้คืนมา ปั๊มหัวใจ2 ครั้งเนื้อตัวเย็นมาก เนื้อสีหมองคล้ำดำๆตาเหลือกขึ้นตัวแข็งเป็นตายเท่ากัน เพราะทะเลสาบที่ตกลงไปนั้นน้ำเย็นและก็ลึก หมอบอกว่าส่วนใหญ่แล้วอาการนี้จะเสียชีวิตภายใน24 ชั่วโมง
ครับ
วันต่อมาตาไม่เหลือก แต่ตัวบวมขึ้นใหญ่ขึ้น จากน้ำที่กินเข้าไปในร่างกาย หมอบอกว่าอวัยวะข้างในไม่ทำงานแล้ว จึงฉีดยาเข้าไปเพื่อช่วยหัวใจและระบบภายใน ไม่รู้จักเครื่องมอนิเตอร์ถ้าเห็นว่าผิดปกติหมอก็จะฉีดน้ำยาเข้าไป เกตมณีแม่ของแพทริก อยากให้นิมนต์พระมาช่วย ข้าพเจ้าก็นิมนต์พระจากวัดลาวมาให้ แล้วก็อยากข้าพเจ้านิมนต์พระวัดไทยมาอีกรวมถึงให้ข้าพเจ้ารับแพทริกเป็นลูก ข้าพเจ้าเดินทางไปที่บ้านแล้วก็ทำเหมือนไปเจอแพทริกแล้วก็ทำพิธีนำมาเป็นลูก โดยการผูกข้อมือพร้อมตั้งชื่อให้ใหม่ จากแพทริกเป็นบุญมี
ครับ โอ้โหชื่อเพราะจัง
เพราะข้าพเจ้าชื่อบุญยัง
อ๋อ ครับ
พ่อแม่แพทริกบอกว่ายกให้เป็นลูกของข้าพเจ้าจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ข้าพเจ้าจึงกราบขอบารมีหลวงปู่คุณยายหลวงพ่อ วันต่อมาข้าพเจ้าก็ไปโรงพยาบาลแนะนำเกตมณีและญาติญาติที่กำลังร้องไห้ ให้นึกถึงบุญ ทำสมาธิและท่องสัมมาอรหัง อธิษฐานถึงหลวงปู่และคุณยายแล้วก็พาตัวแทนญาติมาถวายสังฆทาน ทำน้ำมนต์พระสิริมหาราชธาตุไปติดที่ตัวเด็ก โดยปกติพ่อของแพทริกชอบตกปลาจากที่เลควอชิงตัน แล้วก็มาขังไว้ที่บ่อหลังบ้าน ตัวไหนทนไม่ไหวก็ตายไปเองก็ท่านี้
โอ้
เพราะไม่ได้ให้อาหารอะไรเลย
ครับ
บางครั้งก็เอาปลาเป็นๆใส่ถุงแล้วแช่ช่องฟรีซ จนปลาตายไปเอง
อ่ะ
ลูกสาวข้าพเจ้าจึงแนะนำให้ไปปล่อยปลา ปกติลูกสาวข้าพเจ้าแม้จะเป็นเพื่อนกับเกศมณีแต่ก็ไม่กล้าบอกบุญ เพราะครอบครัวของเธอยังไม่เข้าใจ แต่ครั้งนี้มีความรู้สึกว่าต้องรีบบอก อยากให้ทำบุญหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำ พอบอกเสร็จเกศมณีจึงถอดทองออกจากตัวถวายให้ทั้งหมด
สาธุ
เสาร์ที่24พฤษภาคมคณะกัลยาณมิตรศูนย์ปฏิบัติธรรมวอชิงตันพร้อมด้วยญาติของแพทริก มานั่งสมาธิรวมใจให้ จนพุธที่28พฤษภาคม หัวใจและเลือดในจอมอนิเตอร์ตกลงเรื่อยๆยาฉีดให้ก็ช่วยไม่ได้ หมอบอกให้พ่อแม่ทำใจ แม้จะปั๊มหัวใจก็ช่วยไม่ได้และแพทริกก็จากไปตอน 3:30 ตามเวลาซีแอตเทิล
ครับ
ก็4วันที่แล้วนี่แหละ
ครับ
ช่วงที่แพทริกอยู่ที่โรงพยาบาลเกศมณีร้องไห้เสียใจมาก แต่หลังจากได้รับการแนะนำให้นั่งสมาธิเกศมณีก็นั่งตลอดคืน
อ๋อ
แล้วท่องสัมมาอรหังรวมทั้งเปิดเทปนำนั่งสมาธิ บทสวดสรรเสริญเปิดข้างเตียงผู้ป่วย เกศมณีจึงรู้สึกมีกำลังใจและทำใจได้ดี ข่าวของแพทริกออกทีวีในซีแอตเทิล ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งแพทริกเสียชีวิต บุญที่ได้ทำอุทิศให้แพทริกมีดังนี้เจ้าค่ะ คือที่10วันนั้นนะ
ครับ
สร้างองค์พระธรรมกายเป็นจำตัวทำบุญสังฆทานปล่อยปลาหล่อทองคำรูปเหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำพ่อแม่แพทริกเคยบอกว่าถ้าแพทริกหายจะให้บวช แต่ก็คงสายเกินไป ลูกกราบขอความเมตตา จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้กับลูกหลานชาวลาวด้วยเจ้าค่ะ หนึ่งตอนนี้แพทริกอยู่ที่ไหนชีวิตในปรโลกเป็นอย่างไรเขารู้สึกอย่างไรกับพ่อแม่ รวมถึงบุคคลรอบข้างที่ทำบุญให้ตลอดได้รับบุญไหมควรจะสร้างบุญอะไรต่อให้กับแพทริก
ครับ
สองแพทริกและพ่อแม่ทำบุพกรรมอะไรมาจริงหรือไม่ ที่พ่อของแพทริกตกปลามากจึงส่งผลให้ทำให้แพทริกต้องเสียชีวิต
ครับ
สามแพทย์บอกว่าอาการแบบนี้ส่วนมากเสียชีวิตภายใน24ชั่วโมง ทำไมแพทริกถึงอยู่ได้ถึง7วัน ทำไมแพทริกถึงอยู่ได้7วัน
ครับ
จนญาติมีโอกาสได้ทำบุญให้
ครับ
สี่ความเมตตาหลวงพ่อสงเคราะห์ลูกหลานชาวลาว ให้คำแนะนำกับพ่อแม่แพทริกว่าควรทำตัวและทำใจอย่างไร ห้ามีคนไปถามคนทรง เรื่องแพทริก เขาตอบว่าพ่อแม่ในอดีตชาติมาทวงลูกคืน
โอ้
เป็นจริงหรือไม่คะและเขาบอกว่าจะมาเอาน้องชายของแพทริกอายุ9ปีคืนไปด้วย
โอ้
จะต้องทำอย่างไรดีคะ หกครอบครัวข้าพเจ้าทำบุญกรรมอะไรร่วมกันมาถึงอยากช่วยเหลือครอบครัวแพทริกมา
ครับ
มาฟังลุยกันเลย
ครับ
วิบากกรรมของแพทริก ในอดีตหลายชาติมาแล้ว แพทริกในชาตินั้น มีฐานะธรรมดา ต่อมาก็ได้ภรรยาเศรษฐีนี แม่ม่ายนะมีลูกติด เป็นผู้ชาย
ครับ
ซึ่งกำลังเข้าสู่วัยรุ่น
อ๋อ
เมื่อตนเองมาอยู่กับภรรยาเศรษฐินี ทำให้ลูกชายที่ติดมานั้นไม่ค่อยจะชอบหน้าเท่าไหร่
ครับ
ก็คอยเฮี้ยวเรื่อยๆก็คือเกเรนั่นเอง
ครับ
เวลาไม่ชอบใจก็มักจะปึงปังใส่ ต่อมาภรรยาเศรษฐีนีก็ตั้งครรภ์ ตัวเองก็เลยจะต้องพยายามทำดีกับลูกติด เพื่อเอาใจภรรยา แต่ลูกติดก็ไม่ค่อยจะดีด้วยลูกติด ก็ปึงปังบ่อยๆซึ่งตัวเองก็ชักจะเริ่มไม่ชอบในใจขึ้นมาเรื่อยๆเลยคิดวางแผนฆ่า
โอ้
เพราะรู้ว่า ถ้าลูกติดอยู่ ต่อไป ก็จะเป็นก้างขวางคอมรดกของภรรยา เพราะภรรยาได้ทรัพย์จากสามีเก่ามามากทีเดียว
ครับ
วิธีวางแผนฆ่า คิดจะทำให้ลูกติดนั่นจมน้ำตาย
โอ้
เพราะตัวรู้ว่าเด็กน่ะยังว่ายน้ำไม่เป็น
ครับ
เนื่องจากเป็นลูกชายคนเดียว แม่รักและห่วงมาก ไม่ให้ไปไหน มักให้อยู่แต่ในบ้าน ตัวเองก็เลยทำเป็นดีไปตีสนิท ชวนไปเที่ยวในสวนที่มีสระใหญ่ๆโดยบอกว่า
ครับ
จะพาไปสอนให้พายเรือ แม่เด็กตายใจ แล้วก็ไปกับตัว ตัวก็พาไปพายเรือ แล้วก็แกล้งทำเรือพลิกคว่ำ
โอ้
เรือคว่ำก็กดเด็กให้จมน้ำตาย
ว้า
แล้วก็ทำทีเป็นช่วยให้เด็กขึ้นมา
ครับ
ทำเป็นร้องห่มร้องไห้เสียใจกับภรรยาว่า ไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เลย
โอ้
สงสารยังเลยแม้ตัวเองก็เกือบจะตาย
ครับ
บวกกับกรรมในปัจจุบันคือ พ่อในชาตินี้ชอบชวนไปตกปลา
ครับ
พ่อทำอย่างไรลูกก็เรียนรู้ก็ตาม
โอ้
ก็เหมือนช่วยพ่อทำปาณาติบาตไปด้วย
ครับ
ทำให้บาปปัจจุบันไปดึงดูดบาปกรรมเก่า ตามมาทัน ในจังหวะเดียวกัน จึงทำให้เสียชีวิตโดยวิธีจมน้ำตาย
โอ้
ไม่ใช่มีพ่อแม่เก่าตามมาทวงชีวิตคืนจ้า
ครับ
นี่กรรม
ครับ
อดีตกับปัจจุบันมาบวกกันเข้า
ครับ
ที่ไม่ตายภายใน24ชั่วโมงตามที่แพทย์บอก ซึ่งที่จริงจะต้องตายวันนั้น
ครับ
แล้วก็อยู่ต่อมาได้อีก7วันก็เพราะผลบุญในปัจจุบันที่ทำให้
โอ้
จึงทำให้ยืดอายุมาได้อีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
ตามที่คนทรงบอกว่าจะมา พ่อแม่เก่าจะตามมาเอาน้องชายไปอีกคน ซึ่งขณะนี้อายุ9ขวบ ในชาติเดียวกันโน้นน่ะในอดีตชาตินั่นน่ะ
ครับ
น้องชายคนนี้ ได้เกิดไปเป็นน้องชายของแพทริกในชาติโน้น
โอ้
แล้วก็สนิทกันมาก
ครับ
ได้หารือกันเกี่ยวกับการวางแผนฆ่าลูกติดภรรยาเศรษฐินี
โอ้ โอ้
แล้วก็เชียร์ให้ฆ่าลูกติด
ครับ
เพื่อผลเกี่ยวกับมรดก
โอ้
สับสนไหม
ไม่ครับ
เพราะฉะนั้นน้องชายชาตินี้ ซึ่ง ตอนนี้อายุ9 ขวบ
ครับ
ก็มีวิบากกรรมตามมาเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ พ่อแม่ชาติที่แล้วจะมาทวงนะ
ครับ
ดังนั้นเมื่อใดอายุ14 ปี ต้องระวังให้ดีนะลูกนะ
โอ้
เพราะว่ากรรมทำมาเหมือนกัน
ครับ
แต่มีวิธีแก้ พอใกล้จะอายุ14 ปีหรือ14ต้องให้บวชเป็นสมณเณร
โอ้
และอุทิศส่วนกุศลไปให้คนที่ เขามีส่วน
ครับ
ในการฆ่า ก็จะพ้นจากวิบากกรรมได้
โอ้
และระหว่างบวชก็ต้องประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เต็มที่ทีเดียว ที่สำคัญ บิดาแพทริก ในปัจจุบันนี้เนี่ยต้องเลิกตกปลา
ครับ
ทำปาณาติบาตอย่างเด็ดขาด มิฉะนั้นจะเกิดโศกนาฏกรรม ซ้ำเป็นครั้งที่สองจ้า
โอ้
ก็คือลูกชาย9 ขวบนี่แหละ
ครับ
ตอนนี้คุณพ่อแพทริกต้องเรียนรู้ ทั้งคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละ เรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
จะต้องทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำใจให้เป็นกุศล และอุทิศส่วนกุศลไปให้แพทริก และสัตว์ที่ตัวได้ฆ่าเอาไว้ เพราะอย่างไรก็ตาม ทุกคนมีระเบิดเวลาของชีวิตติดกันมาทั้งนั้น กรรมที่หนักก็จะได้เป็นเบา เบาก็จะหายเลยจ้ะ
ครับ
แพทริกตายแล้วไปไหน ตอนตายใหม่ๆ เจ้าหน้าที่จากยมโลกมาคอยรับเลย
โอ้
ไม่สนใจว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่
ครับ
ในชาตินั้นนะจ๊ะ ชาตินั้นที่ตายไปแล้วนะไปอบายนะ
โอ้
คือมาอบายแล้วก็มาตายมาเป็นมนุษย์ก็
ครับ
ตายด้วยวิธีการอย่างเงี้ยหลายชาติแล้วนะ
โอ้
ตอนตายใหม่ๆเจ้าหน้าที่จากยมโลก ก็มาคอยรับเลย ไม่สนใจว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ชาติไหนภาษาไหน ใหญ่โตเพียงใด แล้วก็พาไปยมโลก
ครับ
ขณะนี้กำลังรอคอยการพิพากษาอยู่
โอ้
กำลังเข้าคิวอยู่นะลูกนะตอนช่วงนี้เนี่ย ซึ่ง บุญที่ทำให้ในระหว่างที่หลับไป7 วันนั้น แพทริกเนี่ยไม่อาจจะรับรู้ได้เลยเพราะเขาหลับอ่ะ
ครับ
บุญยังไม่รอคอยอยู่ในยมโลก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ก็ให้รีบทำบุญให้หนักกว่านี้ขึ้นไปอีก
ครับ
เมื่อถึงคราว คิวพิพากษา ก็จะได้พ้นจากอบาย อย่างน้อยก็จะถูกพาส่งกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เราก็จะต้องใช้วิบากกรรมตายแบบนี้อีกหลายชาติ จนกว่าแพทริกชาติใดชาติหนึ่งจะเข้าถึงธรรมกาย ถึงก่อนในระหว่าง ที่จะต้องใช้วิบากกรรมนี้เนี่ย จึงจะพ้น กรรม ชนิดนี้ได้เฉพาะกรรมนี้นะ
ครับ
เหตุที่ครอบครัวของลูกอยากช่วยเหลือครอบครัวแพทริกนั้น ก็เพราะเคยได้ไปเกิดเป็นญาติและเป็นกัลยาณมิตรกันมา
อ๋อ
ปัจจุบันชาตินี้ก็เกื้อกูลกัน
ครับ
ถูกชะตากันแล้วก็เลยช่วยเหลือกันจ้ะ
ครับ
แพทริก ตอนนี้ คิดถึงพ่อแม่ มากว่าทำไมไม่มาช่วยตัวสักที
ครับ
เพราะความคิดสัญญายังเป็นเด็กๆอยู่ ทำไมตัวต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ย กำลังหวาดกลัวมากจากตอนนี้ท่าทางตระหนกตกใจอกสั่นขวัญแขวน มองไปรอบตัวนี่ไม่ได้รู้จักใครเลยแล้วแต่ละคนก็ร้องกันหวาดเสียวกันนั่น
ครับ
ไม่มีใครปลอบใจใครเนี่ย แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่พามาก็ไม่ได้สงสารว่าเป็นเด็ก
ครับ
สถานที่ตรงนี้เนี่ย ใครๆได้มาถึงแล้วก็กลัวกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะใหญ่โต มียศใหญ่ตำแหน่งใหญ่มีทรัพย์มาก หรือจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แน่แค่ไหนก็ตาม จะหายซ่ากันหมดทุกคนเลยจ้ะ
อ๋อ
พอมาถึงตรงนี้เนี่ย
ครับ
ให้ตั้งใจสั่งสมบุญกันให้มากนะลูกนะ โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย จะได้มีความสุขที่แท้จริง บุญนี้ก็จะได้ถึงพระทลิก และตัวเอง แล้วก็จะได้ฝันให้ฝันเป็นกันด้วยจ้า
สาธ
นี่ก็เป็น
ุ
case study เรามาดูหน้าหนูน้อยแพทริกนิดหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้
อ๋อ
เวลานั่งสมาธิเดี๋ยวเราจะได้
ตรง
อธิษฐานจิตอุทิศบุญกุศลไปให้หนูน้อยแพทริก ได้ อบอุ่นใจหน่อย ได้ พ้นจากตรงนั้นเร็วๆแล้วจะได้มาเกิดในโลกมนุษย์
ครับ
เห็นไหม
เห็นครับ
รูปหล่อซะด้วยเนอะ
ครับ
วิบากกรรมเนี่ยไม่ได้มองว่าใครหล่อหรือรวยหรือสวย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทนะลูกนะ
ครับ